ปั๊บ วันนี้มาบ้านแม่นะ บรรยากาศได้เลยนะครับ มาบ้านแม่บรรยากาศได้เลย โอ้ ฝนตก ชอบ ชอบ วู้ฮู้ บรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ฝนตก สายฝนเต็มๆ ผมสายชอบภูเขาแม่น้ำนะ มันเลยได้บรรยากาศฟินๆ เนี่ยฮะ บรรยากาศฝนตก ชิลนะ ชิล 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 บ้าน <laughs> เสียงของหลังคาเมทัลชีท นี่แผ่นเมทัลชีทนะครับ อยู่ใกล้ๆ อย่างนี้นะ เสียงฝนตกเนี่ย ใครๆ เสียงสังกะสีนะ ใครชอบสายเสียงของสังกะสีเนี่ย เป็นไงบ้าง คุณจะชอบว่ามันเสียงดัง ความรู้สึกเย็นๆ ผมชอบนะ เสียงดัง ฟีลกู๊ด นั่นทุเรียนหลังบ้านผมนะ เดี๋ยวต้องหาปุ๋ยมาใส่หน่อย เดือนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาเลย โตขึ้นอีกเยอะ บรรยากาศฝนตกหลังบ้าน ฟิลอะ รกๆ หน่อย ฟีลกู๊ดมากครับ ผมมาบ้านแม่ ตรงนี้อยู่แถวๆ รัชว่าโยธี เจอจอดข้างทางเลย ตรงนี้ฮะ เผอิญว่าเนี่ย น้ำจากเขานะ มันไหลท่วมถนนเลย นี่เลยครับท่าน ถนนฝั่งนี้น้ำไหลเต็มๆ เลย เห็นรถมาไม่ได้เลย แล้วทำไมรถเขาวิ่งกลับซ้ายกลับขวากันอยู่ครับเนี่ย น่าจะเรื่องของน้ำทั้งสองด้าน ฝั่งหนึ่งวิ่งไม่ได้ ฝั่งหนึ่งวิ่งไม่ได้ เห็นไหม เดี๋ยวก็ได้ชนกันอุตลุด เพราะรถวิ่งสวนทางมาอีกด้านหนึ่ง ทั้งสองด้านเลย วันนี้ที่โคกกลอยนะ บ้านแม่เนี่ยฝนตกหนักมากครับ คือปริมาณน้ำเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยท่าน โอ้โห มันท่วมถนนไง ท่วมระยะทางเป็นกิโลกิโลอยู่ โอ้ เยอะ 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 ผมสายชอบ <laughs> เรื่องพวกนี้ จัดเลยครับท่าน รออะไร ถ่ายสภาพน้ำท่วมนะ ฝนตกหนักแล้วก็ถนนฝั่งโน้นท่านเห็นไหมท่าน โน้นครับ น้ำไหลบากจากฝนนะ จากเขาแล้วมันก็ไหลบากลงมา ท่วมเลนมาฝั่งนี้ โห แดงมากนะครับ ถือว่าแรงไหม ก็ไม่แรงมากนะ แต่บ้านที่อยู่ด้านล่างนี่ โอ้โห น่าจะ <laughs> เยอะแยะเลยฮะ น้ำลงไปเยอะ น้ำมาแรงแบบ ตรงนี้เป็นอะไรเทศบาลนะครับ เทศบาลเก่า อ๋อ สถานที่ดับเพลิง ตอนนี้น้ำสำนักงานเทศบาลตำบล สำนักงานเทศบาลตำบลโคกกลอยน้ำลงมาเต็มดีขนาดเนี้ย เต็มทั้งเทศบาลเลย แต่ไม่ได้ลึกมากนะ แค่โอ้โห ระดับหัวเข่า น้ำดีจัง เทศบาลโคกกลอย สำนักงานสาธารณภัย เจอน้ำเข้าไปอย่างนี้ หายห่วงนะ สาธารณภัยก็เล่นโดนน้ำเต็มๆ นี่บริเวณโคกกลอยนะ มาบ้านแม่สำนักงานเทศบาลโคกกลอย น้ำท่วมดีจริงครับ ทำให้รถติดขัดนะครับ รถติดขัด ติดขัดเลยแหละ แล้วก็รถต้องวิ่งอย่างช้าๆ แต่ดีนะครับ สายนี้รถมันไม่ค่อยเยอะนะครับ สายนี้รถมันไม่ค่อยเยอะ เลย ผมเห็นยังพอไหวพอไหวอยู่ แต่มันอุดตันนะครับ สาเหตุหลักก็คืออุดตันนั่นแหละ พออุดตันปุ๊บน้ำไปไม่ได้นะ สองฟากฝั่ง น้ำมันบ่ามาทางฝั่งเขาฝั่งโน้นนะ แล้วลงมาเยอะ โอ้ วันนี้ตกไม่หยุดนะครับท่าน ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ มันตกแบบเต็มๆเลย ตกไม่หยุดนะครับ ตกอยู่ ตกแบบเต็มๆเลย โอ้โห เนี่ยได้ยินเสียงของตัวฝนไหม ตกมาก เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะ ตรงนี้รถน้อยแล้ว โอ้ย น้ำแรงอยู่นะท่าน น้ำแรงอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะไปดูฝั่งนาเหนือดูว่าฝนตกขนาดไหน ก็ระบายไม่ทันน่ะ คือตอนนี้ระดับน้ำของตัวถนนเนี่ยท่วมฮะ ท่วมถนนเลย ผมว่า 30 เซนถึง 50 เซนได้นะครับ ท่วมอยู่ ถนนมิดเลยครับ <laughs> นะ สายของถนนนี้มิด มิด มิดเลย น้ำแรงนะ นี่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ ระดับความแรงของน้ำเนี่ย เนี่ยครับ โอ้ รองเท้า ไม่มีแบงค์มันนี่ลอยมาบ้างนะ น้ำอยู่ระดับ โอ้โห น้ำแรงนะครับ แรง มันไหลไปทางฝั่งเข้าตัวเมืองไป ตรงนี้ระดับมันน่าประมาณเกือบกิโลนะ น้ำท่วมอยู่ระดับประมาณ 30 เซนนะครับ เต็มขาผมเลยเนี่ยท่าน 30 เซนฮะ แรงมากด้วย มันไหลไม่ทัน บ่ามาจากเขานะ โอเค ฝนตกเยอะด้วยแล้วก็ ประมาณกิโลช่วงนี้นี่น้ำไหล ดีนะตรงนี้มันไหลมันไม่เข้าบ้านไปฝั่งโน้นแต่ด้านฝั่งโน้นนะเทศบาลเนี่ยเข้าบ้านเต็มๆฮะ โดนบ้านไปเต็มๆเลย เดี๋ยวผมไป โอ้ตรงนี้ถนนของตลาดสด เนี่ยตอนนี้มันลดลงแล้วนะปกติน่าจะ เมื่อกี้ฝนตกหนักน่าจะเยอะกว่าวันเลยคือฝนตกเรื่อยๆนะครับตกมากตกน้อยตกทั้งวัน
ทั้ง
ตก นะแต่พังงาตรงนี้โคกลอยเนี่ยตกทั้งวันเหมือนกันนะครับแล้วก็น้ำ บนเขามันก็บ่ากันมาหลายหลายทางเลยตรงเนี้ยบ่าก็มาเนี้ย สารพัดทาง น้ำคือมาทุกที่แล้วก็ไหลบ่าไปเรื่อยๆ ฝนมันก็ตกหนักแล้วก็เมื่อกี้มันไป ช่วงข้ามถนนเหมือนถนนน่ะ มันเป็นตัวเขื่อนกั้นน้ำอ่ะนะครับ น้ำไหลไม่ทันไม่มีที่ระบายพอมันกั้นปั๊บมันก็ท่วมดีครับท่านบริเวณนี้ก็น้ำเนี่ยน้ำฝนมันก็ลง บ่านะครับบ่ามา คือบ่ามาเข้าหาถนนน่ะ ถามว่าเยอะไหมมันก็เรื่อยๆนะเลนๆไปเรื่อยๆ โอ้ท้องนาน้ำดีเลยถ้าตอนนี้โอ้ยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ภูเขาก็น้ำเยอะท้องนาก็น้ำโอ้โหวันนี้ฝนตกตลอด ผมมีกิจกรรมที่จะทำอยู่หลายตัวอย่างเช่น งมหอย นะครับกะว่าถ้าอากาศดีๆผมจะงมหอย สอง หาผักกระเฉดนะครับผักกระเฉด อ้ยยาปึ๊ก โอ้โหน้ำเยอะครับ โอ้โห เป้าหมายงานเข้าแล้ว ผักกระเฉดผมไปมาแล้วอ่ะ โอ้โหท่านเศร้าเลย เศร้าครับเศร้า โอ้โหเศร้าเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังทำไมถึงเศร้า <laughs> โอ้โหจะมวันนี้ฝนตกวันเดียวนี่เล่นเอาน้ำเต็ม บึงนี้เลยครับ แต่ยังพอมีหวังพอมีหวัง ขอจอดแอบแอบอิงอิงเผื่อมีรถมาบริเวณนี้เป็นทำนบที่ผมมาถ่ายกันแล้วนะน้ำน้อยนะครับตอนนี้ก็คือ ผมกะว่า จะมาตกปลา นี่ตกปลาได้นะครับเดี๋ยวน้ำเยอะเงี้ยโอ้โห เนี่ยผักกระเฉดโดนน้ำชุดใหญ่ซัดมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว ครั้งที่แล้วที่ผมถ่ายอยู่ แต่ยังมีโอกาสนะครับเดี๋ยวตอนวันนี้น้ำแรงเกินไป รอวันนี้ฝนมันตกหนักแล้วน้ำบ่าลงมาจากภูเขา ทุกซอกทุกมุมเลยฮะภูเขาทุกซอกทุกมุมเลยโน่น นะผมก็ต้องระวังน้ำอยู่ด้วย น้ำบ่าไหลหลากนี่อันตรายครับ แล้วมันบ่ามาทุกซอกทุกมุม ตอนนี้มันไปไหนแล้วครับท่านมันลงคลองเลย นะฮะ ชุดนี้ปลาชุดใหญ่ไปกันหมด ผักกระเฉดชุดนี้อยู่ตรงโน้นนะแล้วตอนนี้มันมาลงตรงนี้หมดแล้วตรงนี้ครับ เดี๋ยววันที่น้ำดีๆก่อนรอให้น้ำไหลให้ดีก่อนแล้วค่อย มาหาใหม่ โอ้ ตรงนี้ ครั้งที่แล้วอ่ะผักเพียบเลย โดนน้ำครับพาไปแล้วครับโอ้โหน้ำมาแรงมาก นี่ฮะอย่างน่ากลัวเลยวันนี้ฝนตกเยอะนะครับเฉพาะวันนี้นะเอาวันนี้เอง น้ำเต็มบึงเลยนะฮะเต็มบึงเลย โอ้โห ตรงนี้มันเป็นนบทำนบกั้นน้ำนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเศษอะไร กิ่งไม้เลยครับท่านน้ำน่ากลัวมาก โอ้โหนี่คนละเรื่องกันเลยครับครั้งที่แล้ว ไม้ โอ้โห นี่ ด้านล่างทำนบน่ากลัวนะ เนี่ยตรงนี้ปกติงมหอยได้นะท่านตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย <laughs> น้ำ เจมพุด โอ้ยังไหลก็ แต่ด้านใต้เนี่ยด้านใต้นะช่วงนี้น้ำป่าไหลหลากเนี่ยด้านใต้เนี่ยน่ากลัวนะฮะ ช่วงที่อยู่ด้านใต้ของทำนบต่างๆนะผมว่าน่ากลัวโอ้ทำนบด้านล่างนี้ตอนนี้น้ำมาแบบ ถล่ม ทะลุทะลวง โอ้ นี่บริเวณที่บริเวณทำนบเนี่ยที่ผมว่าผมจะมาเค็มสักครั้งหนึ่ง ช่วงฝนตกนะครับสวยๆดีก็ทำอาหารทานอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวมีโอกาสน่าจะนักหนึ่งครั้งที่ว่ามาถ่ายครั้งที่แล้วผมถ่ายไว้หนึ่งครั้ง รอบนี้ผมกะว่าตรงนี้ถ้าน้ำน้อยๆผมเห็นเขางมหอยอยู่ กะว่ามันจะงมหอยด้วย <laughs> มารอบนี้ท่านนี่ไม้ไปทั้งชิ้นเลย โอ้โห น้ำแรงครับอันตรายเรา อยู่บนบกอยู่ตอนนี้โอ้โหมันบ่ามา บ่าเลยนี่เรียกว่าบ่าเลยทำนบกั้นน้ำนะครับตรงนี้ รุนแรงครับรุนแรง ผมว่าทุกๆที่นะฝนตกเยอะๆอย่างเงี้ย มันเป็นทำนบทดน้ำปกติก็ น้ำไม่เยอะวันนี้ฝนตกเต็มๆหนึ่งวัน โอ้ย โอ้โห มีกิ่งไม้เข้าไป ที่มันลอยมานะฮะกิ่งไม้ใหญ่ นะครับกิ่งไม้ใหญ่ลอยมาแล้วก็มัน ไปอัดทำนบอยู่ ความแข็งแรงของทำนบนี่ถามว่าไงเหรอ มันก็แข็งแรงนะแต่กิ่งไม้เนี่ยแหละตัวปัญหา ยิ่งมันอัดมากๆมีโอกาสที่มันจะพังทลายได้นะ นี่กิ่งไม้ยิงด้วยครับ ถ้ามากกว่านี้จะท่วมไหมนะ ถ้าน้ำไม่โดนกั้นนะผมว่าก็มีปัญหาหรอก โอ้โห ผมว่าสายชอบฝนของแท้เลย ชิวไปไหน ไม่รู้เหมือนกัน ก็ survey มาดูพื้นที่ที่จะ ตรงนี้ผมคาดการณ์ว่าผมจะมาปักเบ็ดนะครับแล้วนั่งตกเบ็ด ได้ปักได้ตกแน่นอนนะครับแต่ว่าอยู่กับว่า ต้องฝนแรงหน่อย นะครับผมจะมาปักเบ็ดตกเบ็ดฝนแรงหน่อยแล้วก็ตรงนี้ผมมีแปลนว่าจะเอาผักกะเฉด ตอนนี้ไม่รู้ว่าถ้ามันไม่ไปเดี๋ยวก่อนนะครับตอนนี้สวยๆครับ ก็ เดี๋ยวให้ฝนมันแรงก่อนตอนนี้น้ำมันน่ากลัวเหลือเกิน ไม่ไหว วันนี้ทริปนี้ก็สำรวจพื้นที่โอ้โห บริเวณน้ำท่วมต่างๆแหละที่มาเห็นเนี่ยโอ้โห ที่ไม่ท่วมโอเคตรงที่ท่วมนี่เสียววันนี้ฝนตกเยอะนะครับแล้วก็เนี่ยตกเสร็จแล้วก็ตกปล่อยๆตกปล่อยๆระดับเนี้ยถามว่าเป็นไงบ้างเปียกนะ <laughs> เปียกเลยล่ะ เปียก แต่ก็ไม่ได้ทำให้เปียกแบบ เนี่ยแบบผมมาเปิดเนี่ยเปิดท้ายหลังคาขึ้นนะครับ มันเป็นฝนที่ลงเรื่อยๆที่ไม่มีลม มานั่งเปิดท้าย นะครับ ชมบรรยากาศเลยอ่ะชมบรรยากาศจริงๆละอองฝนเย็นๆเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมว่าผมจะมาทำกิจกรรมต่างๆแต่ตอนนี้ ด้วยว่าฝนมันตกหนักนะเราต้องพึงระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากอะไรประมาณนี้ นะครับนี่ดูครับสายฝนยังลงแบบ ชุ่มฉ่ำหัวใจเลย นั่งท้ายรถก็สบายๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวกะว่า ผมต้องหาเหยื่อก่อนนะครับพรุ่งนี้ ถึงฝนจะตกอยู่อีกนะครับหรือยังไง ผมกะว่าพรุ่งนี้ผมจะหาเหยื่อขี้กระเดือนมาแล้วก็จะปักเบ็ด นะครับจะปักเบ็ดแนว ตรงนี้มันโล่งดีครับถนนแล้วก็มันเป็นชายคลองที่มันไม่ได้ล็อกนะครับแนวชายคลองเลยน้ำมันขุ่นดีแต่น้ำมันแรงนะ ผมว่าจะปักเบ็ดแล้วจะนั่งตกเบ็ดเล่นๆช่วง กลางวันกลางวันแล้วกันเพราะว่ากลางคืนน่าจะ นะครับน่าจะน่ากลัว น่ากลัวหมายถึงบรรยากาศมันไม่ได้อะตอนนี้ประมาณบ่าย 4 โมงแล้ว นะช่วงกลางวันเนี่ยแต่ฝนมันยังตกอยู่เลยไหมท่าน นะฮะ4 โมงแล้ว มันยังไม่มืดแล้วเราก็สามารถจะทำกิจกรรมจอดท้ายรถผมว่าจะจอดแอบนะใต้ต้นไม้แล้วก็ นั่งตกปลาท้ายรถเงี้ย <laughs> ทำไมตกได้เหรอเพราะว่าตกได้นะนั่งรอเขา ฝนไม่ได้เข้ามาเนี่ยนั่งรอ แล้วแต่นะสบายดีครับจะนอนอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ผมว่านั่งรอแล้วก็ตั้งทำกิจกรรมได้ ท้ายรถ แต่วันด้วยวันนี้น้ำมันแรงมากนะครับโอ้โหภารกิจหลายๆอย่างที่ตั้งใจไว้ ก็ นี่ครับวันนี้มาไล่ตะเวนหาสถานที่โอ้โหวันนี้ ศาลาหลังนี้น้ำท่วมเลยครับ น่าจะท่วมขึ้นมาอีกเป็นเม็ดนะครับจากที่ผมมาครั้งที่แล้วที่มาดูตอนช่วงที่ว่าจะหาสถานที่แคมปิ้งตกปลา วันนี้ฝนตกหนักบรรยากาศมันได้แต่ศาลาตรงนี้จมน้ำไปแล้วครับ <laughs> อุ้ยบึงใหญ่เนี่ยโอ้โห บึงบัวอะไรจมน้ำหมดนะครับตอนนี้คือน้ำหลากเดี๋ยวน่าจะมันจะลดลงหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ ชมบรรยากาศรอบๆหน่อยดิ วันบรรยากาศฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักจริงๆแล้วก็มันค่อยเบาลง แต่ก็โหยังเอาการอยู่นะ นี่บึงน้ำที่น้ำไหนฮะโอ้โหสายที่ คนที่ชอบสายฝนนะ ฟินก็ฟิน ไอของฝนตก ไอของหมอกไอของสายฝนที่มันขึ้น ถ้าที่เตียนเตียนโล่งๆอย่างนี้มันก็ได้บรรยากาศนะครับท่านดูดิ นะไม่ล็อกเกินโล่งๆชิลดีนะ แต่ช่วงร้อนเนี่ยก็แดดจัดจ้านเหมือนกันนะแต่ช่วงที่ โล่งๆไม่มีแดดเงี้ยโอ้ฟินครับ โอ้บรรยากาศชิลมาก แล้วฝนตกตรงนี้เป็นป่าปาล์มนะครับนะต้นปาล์มต้นเล็กๆๆๆเรียงกันเป็นสวยผมว่าต้นเล็กๆเนี่ยต้นปาล์มอะไรมันก็สวยดูนะเนี่ยเป็นภูเขา <laughs> เขา ปลูกปาล์มทั้งเขาเลย เลยค่อนข้างที่จะดูว่า feel ดีเวลามีไอหมอกนะ แต่ นี่ฝนมันตกขนาดเนี่ยบ่อน้ำ <laughs> คลองส่งน้ำเนี่ยฮะ นี่คลองปกติจะต่ำลงไปเนี่ยฮะขอบโอ้โหยิงอยู่ริมขอบเลยนะ ล้นมาเลยครับล้นมา แนวบ้านนี่แนวถนน สะพานข้ามคลอง จัดเติมข้ามคลองมาแบบล้นๆมาเลย นะไม่รู้จะล้นมากล้นน้อย วันนี้น้ำตกเยอะๆมา นี่โอ้โห เข้าตัวอาคารเลยเนี่ยน้ำ นะครับเกือบเข้าตัวอาคารแล้วก็ล้น คลอง นะฮะ ดักปลาได้เลยเนี่ย <laughs> เนี่ยถนน เจียมเจียมผุดผุดจริงเลยเดี๋ยวผมจะข้ามขึ้นสะพานนะ ดีว่าน้ำถึงริมสะพานนี่เลย โอ้ วันนี้ น้ำมันไปทุกทางนะครับตรงนี้ระดับน้ำอยู่ที่โอ้ย เท่าไหร่อ่ะ สูงนิดนึง30 เซนแต่ก็ยังพอไหวอยู่ เดี๋ยวเราไปกันดูข้างหน้าฝนก็ยังลงโปรยๆนะครับ ไอ้เจ้า มอเตอร์ไซค์อะไรก็วิ่งไปได้ นะ ก็ได้ตามสภาพเลยครับท่าน ไม่ได้ท่วมเยอะแต่มันจะนองไปทั่วเลย กี่เซนได้ตรงนี้ประมาณสัก 30-40 เซน นะครับตรงนี้สะพานข้ามคลอง โอ้โห นี่ ล้นๆกันเลยล้นๆกันเลย นะสะพานโค้งตรงนี้น้ำล้นๆกันเลย โอ้โหบ่าไปทุก หัวละแหง นะ ผมขอ ยกมือบังกล้องหน่อย นิดนึง อโลมาฝนมันยังลงแบบโปรยๆเรื่อยๆนะครับไม่ได้ตกหนักแต่ก็ ลงเรื่อยๆ โอ้โห นี่นะท่าน โอ้โห มันถึงสะพานเลยนะถึงตัวสะพานเลย ถ้ามีเศษไม้มาเนี่ยน่าจะปัญหาใหญ่ นะครับถึงตัวสะพานเลย นี่ฮะโอ้โหสะพานโค้งตรงนี้เต็มน้ำเลยก็เต็มน้ำเลย อย่างล้นๆเลยนะ โอ้ถ้าไม่มีเศษไม้มาเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเนี่ยเศษไม้มานี่งานเข้าเลยนะเนี่ย โอ้ <laughs> มีเศษไม้ใหญ่ๆนะ นี่ครับ เต็มพื้นเลย เนี่ยบ่ากันอย่างนี้เลย ผุดขึ้นมาจากไอตัวของฐานนี่เลยนะ หนักครับหนัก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  นี่ถ้าเยอะกว่านี้ไม่รู้ว่าจะไปไหวไหมนี่มันถึง นี่มันถึงถนนแล้วนะเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวแล้วมาเล็งๆมันน่าจะท่วมเข้า ถ้ายังตกหนักอยู่น่าจะท่วมเข้า เห็นไหมฮะน่าตกหนักนี่น่าจะท่วมเข้า น้ำดีครับวันนี้ ฝนตกหนักมีน้ำดี น้ำเยอะ ชิวไปไหนเลยวันนี้ ถ้าหวังแล้วก็ชิวไปไหนเลยมันขึ้น ทุกมุมทุกส่วนเลย นี่ฝั่งนี้ก็มี ท่วมเลยนะ ตรงนี้ก็ท่วมขึ้นมาเต็มเลยนะ ตอนนี้ถนนสายรองนะ มันบ่ามาทุกส่วนเลย นะบ่ามาทุกส่วนเลย โอ้ ชิวไปไหนอะไรอย่างเงี้ยตกติดต่อกันประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะมันเลยทำให้น้ำนองไปแล้วตอนนี้พอตัวสะพานที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับผมใกล้ๆบ้านผมเนี่ยสะพานโค้งตัวนี้ เล่นเสีย น้ำท่วมเลยมันล้นเลยนะ ไม่รู้มันจะล้นหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะล้นอยู่ นะถนนสายรองตัวนี้นี่ท่วมไปแล้ว นะครับน้ำก็นองเต็มตลิ่ง โอ้ ตรงนี้ก็ปริมๆขึ้นมานะครับถนนสายรองเนี่ยมันไหลบ่าอย่างนี้ก็เลยเนี่ย ถ้ามากกว่านี้ก็ไหลลินกันเต็มนะ ตรงนี้ยังพื้นที่ต่ำหน่อยนึงแต่ก็ ยังพอไหว ก่อนหน้านี้น่าจะเยอะกว่านี้ วันนี้ฝนเล่นเสีย โอ้หลายภาคส่วน <laughs> ไม่รู้ยังจะหยุดหรือเปล่าแต่ก็ ฝนตกหนักอยู่นะ